ตัวนี้สูตรหยังก็จานหมู
อำครับอำ
อ๋อนี่อำ
อำเป็ดครับ
อำเป็ดครับพี่น้อง โอ้ สวัสดีครับพี่น้องวงปลายเบิร์ดสุภูสุคนครับผมวันนี้ก็พบพ่อครับ อาจารย์โมเหมือนเดิมครับพี่น้องมีเมนูมานำเสนอวันนี้ มันต้อง อย่างนี้กาบกาบอยู่แล้วแหละพี่น้องเอ้ยแนวนี้ โอ้กำลังคั่วอย่างเดียวเลย มือกุ๊กมือกุ๊ก ตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง
จัดส่งทั่วประเทศเลย
จัดส่งเลยบ่ เอาบ่
ครับอันนี้
เอาเลยเลยวันนี้ทอกทอกวันนี้ เออ ลงเรือลำเดียวก็แล้วก็ต้องเฮ็ดให้จบ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้เท่เด้อาจารย์มั่วครับพี่น้องใส่แว่น อย่างดีบ่เด้เลแบนบ่นี่หรือหยังนี่ แจ๋ว
ผมความไข่อยู่นั่นไข่ ไข่เหลือนี่นี่
เทลงไปเรียบร้อยครับพี่น้องแจ๋วปิดไว้บ่นี่กึบ ตัวนี้สูตรหยังก็จานหมู
อำครับอำเป็ดครับ
อันนี้อำ อำเป็ดครับพี่น้อง โอ้ นี่อำเป็ดครับสดๆเลยพี่น้องสดๆเลยแซ่บๆโอ้ยจะแซ่บครับพี่น้อง
ไดเป็นได
แจ๋ว เอาได้เวลาปรุงแต่งแล้วไปเนาะ อะไรจานโม่แตะแล้วเราบ่นี่กำลังเนาะกำลังเนาะ ใส่พริกครับผมโรยพริกลงไปดู โอ้แต่แซ่บพี่น้อง เยอะมาอีกเยอะมาอีก โอ้ครับ โคเล่โคเล่โคเล่ เอาบรรยากาศพี่น้อง โอ้ นี่หม้อใหญ่ครับพี่น้อง โอ้เจ๋วแจ๋วแจ๋ว ขนาดข้าวคั่วยังบ่ใส่ยังหอมเตะอุดังเลยพี่น้อง โอ้ใส่ข้าวคั่วลงไป โคเล่โคเล่มัน แจ๋ว โอ้ จะแซ่บพี่น้องจะแซ่บ ตามด้วยมะนาว มะนาวลงไปครับผม ลาบเป็ดตัวใหญ่ๆแซ่บๆพี่น้อง โอ้สูตรจานโม่ครับผม ขนาดผม
ลาบเป็ดปะไทย
ลาบเป็ดปลาไทยเลย ขนาดไอ้ ยังบ่ทันซิมมือกล้องน้ำลายไหลแล้วครับบ่าวเก้งน้ำลายไหลแล้ว เถอะนะ หอมกรุบเลยพี่น้องเอ้ย ต้มก็มีพี่น้องต้มควันต้นต้นอยู่ บรรยากาศดีๆพี่น้องเบิ่งเอา เดี๋ยว
เรียบร้อย
ตามด้วยต้นหอมบ่ ใส่ด้วยต้นหอมครับพี่น้อง โอ้ ตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องเบิ่งสีสันบัด โอ้ย อ๋อใส่เบิดใส่เบิดพุ่นน่ะ จะได้หอมหอม ผักเสริมเนาะ เสริมสะระแหน่ครับผม เสริมเสน่ห์ลงไป เติมความหอม โอ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้อง คือ
แซ่บแซ่บแซ่บ
หอมกรุบเลยพี่น้องเอ้ย โคเล่โคเล่โคเล่ไปเลย สีสันพี่น้องสีสัน เอาซิมพี่น้องมึงดูไปดิ เอาไปดิมาตอนซิมแล้วไปดิ
ครับ
ซิมเลยครับผม เป็นไงอาจารย์โม หมุยมองตีเลย
สุดยอด
โอ้โห
ลาบเป็ดปะท้ายครับปะท้ายลาบเป็ดปะท้ายครับ
ลาบเป็ดปะไทยครับผมแซ่บอีหลีครับพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆอีกวันหนึ่ง ภาษาเดียวกันบ่